ท่านอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไร พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจแล้วก็เตือนใจเราว่านะคะเราอย่าไปเทียมแอกหรือมีความสนิทสนมกับคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะคะเพราะว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าจะดึงเราออกจากทางของพระเจ้านะคะเหมือนกับกษัตริย์ซาโลมอน กษัตริย์ซาโลมอนได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีสติปัญญามากที่สุดนะคะไม่มีใครที่จะมีสติปัญญามากเท่ากับโซโลมอนก่อนหน้าและหลังจากนั้นนะคะพระเจ้าได้ยกให้ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่มีสติปัญญาเลิศที่สุดเพราะว่าเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าที่มอบให้กับท่านนะคะ แต่แม้กระทั่งซาโลมอนเป็นคนที่มีสติปัญญามากแต่ในบั้นปลายของชีวิตนะคะเพราะว่าท่านได้มีมเหสีมากมายนะคะ เนื่องจากความยิ่งใหญ่ของท่านความมั่งคั่งสติปัญญาทำให้มีผู้หญิงเยอะนะคะซึ่งจะเป็นลูกของเมืองต่างๆซึ่งนำมาให้กับโซโลมอนเพื่อที่จะมีความปรองดองกันในเรื่องของการเมืองนะคะทำให้กษัตริย์โซโลมอนเนี่ยถูกหันเหใจไปกราบไหว้พระอื่นในท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าเตือนท่านถึง2 ครั้งนะคะว่าอย่าหันจากพระเจ้าไปหาพระอื่นแต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะจนซาโลมอนก็คือต้องสิ้นชีวิตไปในช่วงท้ายซึ่ง เป็นชีวิตที่ไม่ได้ถูกต้องกับพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นการลงโทษก็คือตกอยู่กับลูกหลานในยุคของลูกหลานของกษัตริย์โซโลมอนนะคะนั่นเป็นผลที่ซาโลมอนหันออกจากทางของพระเจ้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าเราอย่าชะล่าใจนะคะว่าเราเป็นผู้เชื่อเราจะคบกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะคะแล้วก็มีความสนิทสนม อย่ามั่นใจว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ดึงเขามาหาพระเจ้านะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงเราออกจากพระเจ้าก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราอย่าชะล่าใจในจุดนี้นะคะไม่งั้นจะเป็นเหมือนกับกษัตริย์โซโลมอนที่คิดว่าตัวเอง คือมั่นคงกับพระเจ้าแล้วแต่ ในที่สุดแล้วก็ถูกเอ็นเอียงนะเพราะว่าคนเราอ่ะมันจะมีจุดที่อ่อนแอในชีวิตนะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยถูกหันออกจากพระเจ้าได้นะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะหนุนใจผู้เชื่อใหม่โดยเสมอว่าเราต้องเลือกคบนะคะว่าเราอยู่ใกล้ใครเราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะคะเราก็จะมีแนวโน้มถูกโอนเอียงไปในทางของคนที่ไม่เชื่อนะคะแต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มสามัคคีธรรมกับผู้ที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันเราจะรับการหนุนใจและเราจะเติบโตขึ้นในทางของพระผู้เป็นเจ้านะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราห้ามคบใครเลยเพราะว่าเราอาจจะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนสนิทที่เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะแต่คำว่าเทียมแอกในสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดถึงนะคะการเทียมแอกนี่คือมีความสนิทสนมอย่างมากคือ คิดเหมือนกัน ทำ สิ่งเดียวกันนะคะพี่น้องนึกถึงภาพเวลาที่วัวสองตัวเทียมแอกนะมันจะมีความใกล้เคียงกันมากคือขนาดของวัวก็จะต้องมีความใกล้เคียงกันแล้วเวลาเดินมันก็จะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกันในย่างก้าวเดียวกันนะคะเพื่อที่จะลากสิ่งที่อยู่ข้างหลังไปได้ เพราะฉะนั้น เรานะคะถ้าเราเป็นผู้เชื่อเราอย่าไปสนิทสนมในระดับลึกกับคนที่ไม่เชื่อนะเพราะว่าเหมือนกับกษัตริย์ซาโลมอนที่มีภรรยาเป็นชาวต่างชาติไม่เชื่อนี่คือความสนิทสนมที่ลึกซึ้งนะคะมันทำให้หัวใจของซาโลมอนนั้นเอ็นเอียงไปหันออกจากพระเจ้านะเพราะว่าถ้าเราสนิทสนมระดับลึกกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเราจะถูกดึงไปนะเพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเข้มแข็งเพียงพอมันอาจจะมีบางจุดที่ นะเราอาจจะพลาดไปได้เหมือนกับแซมสันนะคะแต่งงานกับภรรยาซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อแล้วก็เป็นชนชาติที่พระเจ้าห้ามด้วยก็คือฟิลิสเตียนะคะคนพวกนี้มีรูปเคารพแล้วก็ทำบาปนะคะแล้วแซมสันเนี่ยมีกำลังมากนะคะแต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อความใกล้ชิดนะคะทำให้บอกความลับไปแล้วทำให้แซมสันเนี่ยเสียการเจิมที่มาจากพระเจ้านะคะนี่คือการเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะเก่งหรือฉลาดแค่ไหนนะคะพระเหล่านี้ก็สามารถที่จะเอ็นเอียงหัวใจของเรานั้นออกห่างจากพระเจ้าได้หรือทำให้เกิดความสงสัยได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นสิ่งสำคัญมากที่ เราจะเลือกคบใครแบบที่สนิทสนมนะคะ คนนั้นจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เราเลือกคนที่จะให้อิทธิพลในด้านบวกสำหรับเราให้เราเลือกมีความสนิทสนมกับคนที่จะนำเราเติบโตขึ้นในความเชื่อในการดำเนินชีวิตนะคะอย่าสนิทสนมกับคนที่ดึงดูดพลังงานของเราดึงดูดความเชื่อของเราออกไปอย่าสนิทสนมกับคนที่จะดึงเราออกห่างจากพระเจ้านะคะ ตัวข้าพเจ้าเองสามียังไม่ได้เป็นผู้เชื่อนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ดึงข้าพเจ้าออกห่างจากพระเจ้าแต่เขาสนับสนุนในงานรับใช้เขาสนับสนุนให้เรามีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้านะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราห้ามคบห้ามสนิทสนมกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแต่ให้เราดูนะคะว่า เมื่อเราสนิทสนมกับคนนี้แล้ว คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขามีอิทธิพลกับเราอย่างไรนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเขามีอิทธิพลในการที่จะลากเราออกห่างจากพระเจ้าหรือหันเราไปทางอื่นพี่น้อง เราจะต้องหยุดนะคะเราต้องหยุดที่จะใกล้ชิดกับคนคนนั้นนะคะแต่ถ้าคนคนนั้นยังไม่เคยดึงเราห่างจากพระเจ้าหรือไม่ได้ขัดขวางงานของพระเจ้าพี่น้องเราก็สามารถคบต่อได้แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งคือเขาจะเห็นคำพยานในชีวิตของเรานะว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่แล้วพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะคะตัวเราเป็นภาพสะท้อนของพระเจ้าแล้วก็ความยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงทำงานผ่านชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าหนุนใจในครั้งนี้ก็คือว่า ให้เราเลือกในการที่เราจะสนิทสนมกับใครว่าคนคนนั้นมีอิทธิพลอะไรกับเรานะคนคนนั้นมีอิทธิพลในการเสริมสร้างเราหรือทำให้เราเนี่ยแย่ลงนะเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดสินใจได้ง่ายพี่น้องชีวิตของคนเราสั้นเราไม่จำเป็นต้องอดทนนะกับสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเราตกต่ำนะเราต้องนึกถึงตัวเราเองเป็นอันดับแรกว่าถ้าจิตวิญญาณของเราชีวิตของเราไม่ได้รับการเสริมสร้างนะคะเราก็ไม่ควรเสียเวลาตรงนั้นต่อไปเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ